สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มย่อยที่3นะครับ จะมานำเสนอหัวข้อที่เหลือของงานวิจัยโครงงานปัจจัยที่มีผลต่อการเรียนและการสอบของนักศึกษาคณะเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ผลการศึกษา คณะผู้จัดทำขอนำเสนอผลสำรวจแบบสอบถามข้อมูลเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเรียนออนไลน์ของนักศึกษาคณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยขอนแก่นดังต่อไปนี้ ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือนักศึกษาคณะเทคโนโลยีชีวภาพจำนวนทั้งสิ้น 40 คน มีผู้เข้าร่วมการทดสอบส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง80%ส่วนใหญ่อยู่ระดับการศึกษาปริญญาตรีพบว่าชั้นปีที่1 42.5%ชั้นปีที่2 40%ปริญญาตรีชั้นปีที่3มีผู้เข้าร่วมทำแบบทดสอบ12.5%ปริญญาตรีชั้นปีที่4มีผู้เข้าร่วมทำแบบทดสอบ5%ครับ ปัจจัยที่เป็นผลต่อการเรียนออนไลน์นะครับ ได้ผลดังตารางต่อไปนี้ครับ โดยจะอยู่ที่ปัจจัยแรกครับ ตื่นสายจะมีผลกระทบถึง45%เรียนไม่เข้าใจมีผลกระทบถึง80%ปัญหาสิ่งรบกวนเวลาเรียนมีผลกระทบถึง62.5%อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรมีผลกระทบถึง72.5%และผลกระทบต่อการเรียนวิชาภาคปฏิบัติการทดลองมีผลกระทบถึง95%ครับ และผลสำรวจผลกระทบจากการเรียนออนไลน์ของนักศึกษาพบว่าจากการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมาทำให้หมดกำลังใจในการเรียนในการศึกษาต่อในระดับมากถึงปานกลาง และทำให้เกิดโรคซึมเศร้าอยู่ในระดับมากถึงปานกลาง และผลสำรวจการเลือกเรียนออนไลน์หรือออนไซต์ของนักศึกษาพบว่านักศึกษาส่วนใหญ่เลือกที่จะเรียนที่ห้องเรียนมากกว่าการเรียนออนไลน์ เพราะสามารถทำให้เข้าใจเนื้อหาที่เรียนได้ และมีการพบปะเพื่อนฝูงได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทำให้เสริมสร้างการเรียนและเข้าใจให้แก่นักศึกษา หรือได้รับคำปรึกษาจากอาจารย์ได้โดยตรงทันที
สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะนะครับ การดำเนินงานจัดทำโครงงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน เพื่อทราบปัจจัยที่ผลต่อการเรียนของนักศึกษา เพื่อทราบผลกระทบการเรียนออนไลน์ที่มีผลต่อนักศึกษา วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการทำโครงงาน แบบประเมินหรือแบบสำรวจ สรุปผลการดำเนินงานโครงงาน จากผลการสำรวจแบบสอบถามถึงปัจจัยที่มีผลต่อการเรียนออนไลน์ของนักศึกษาคณะเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีชีวภาพ มหาวิทยาลัยขอนแก่น <coughs> ซึ่งผลกระทบต่อการเรียนออนไลน์ส่วนใหญ่จะเป็นผลกระทบต่อวิชาภาคปฏิบัติ หรือการทดสอบที่นักศึกษาต้องได้สัมผัสและลงมือทำลงมือปฏิบัติในการทดลองเพื่อให้เข้าใจในการศึกษามากขึ้น ซึ่งทำให้นักศึกษาเกิดปัญหาหรือเรียนไม่เข้าใจในเนื้อหาที่สืบเนื่องมาจากการเรียนออนไลน์ รวมถึงปัจจัยภายนอกต่างๆ เช่น เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับขออภัย ที่ก่อให้เกิดผลกระทบในการเรียน การสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายหรือไม่เสถียรได้ส่งผลกระทบต่อการรับฟังเนื้อหาจากอาจารย์ผู้สอนทำให้เกิดปัญหาเรียนไม่เข้าใจในทางหนึ่ง
บางสถานการณ์อาจส่งผลกระทบต่อการส่งคำตอบ หรือแบบสอบถามออนไลน์ ทำให้คะแนนของนักศึกษาหายไป หรือส่งไม่ถึงอาจารย์ การเรียนออนไลน์เป็นการที่นักศึกษาสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ตามที่นักศึกษาต้องการ แต่เนื่องจากแต่ละสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกได้เหมือนอย่างในห้องเรียน ตัวอย่างเช่น เสียงจากภายนอก เสียงของผู้คนที่ทำให้เกิดสิ่งรบกวนในระหว่างเรียน ทำให้เกิดปัญหาในการรับฟังเนื้อหาที่อาจารย์จะสื่อออกมา บางกรณีที่นักศึกษาไม่สามารถเลือกสถานที่ในการเรียนออนไลน์ได้ เช่นที่บ้าน นักศึกษาบางรายอาจเกิดปัญหาที่ผู้ปกครองเรียกใช้งานระหว่างเรียนออนไลน์จากการที่ผู้ปกครองเห็นว่านักศึกษาอยู่บ้านหรือเสียงรถบนถนนที่ผ่านไปมาในทุกๆวัน ซึ่งปัจจัยและส่งผลกระทบต่างๆเหล่านี้ส่งผลถึงสภาพจิตใจของนักศึกษาที่เกิดจากการเรียนไม่เข้าใจในเนื้อหา อีกทั้งยังส่งผลถึงสุขภาพร่างกายที่เกิดจากการเรียนออนไลน์ เช่น สุขภาพทางสายตา ซึ่งปัญหาและผลกระทบทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ส่งผลให้นักศึกษาบางรายหมดกำลังใจในการเรียนออนไลน์ต่อไป หรือท้อแท้ในการเรียนสืบเนื่องจากการเรียนไม่เข้าใจ การสื่อสารในการทำงานต่างๆ หรือภาระค่าใช้จ่ายมากขึ้นในการเรียนออนไลน์ทำให้ความคิดของนักศึกษาส่วนมากลงความเห็นว่าต้องการที่จะเรียนในห้องเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น ทำให้ได้พบเจอสิ่งอื่นๆ ภายนอกจากอุปกรณ์ที่ใช้เรียนออนไลน์
ครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ข้อเสนอแนะจากผลการศึกษาวิจัย ผลการศึกษาวิจัยเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเรียนออนไลน์ และการสอบออนไลน์ของนักศึกษาคณะเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีชีวภาพทำให้ทราบความพึงพอใจของนักศึกษาในด้านต่างๆ และความต้องการของนักศึกษา ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวนักศึกษาและอาจารย์ โดยมีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. ควรชี้แจงให้อาจารย์ได้ทราบและมีความเข้าใจเกี่ยวกับผลที่มี ต่อนักศึกษาอย่างชัดเจน เพื่ออาจารย์จะได้พัฒนานักศึกษาได้อย่างเหมาะสม เช่น สื่อ การสอน เกิดปัญหาไม่ได้ยินเสียงภาพไม่ชัด เป็นต้น 2. ควรส่งเสริมให้นักศึกษามีคุณลักษณะที่ส่งผลต่อการ คิดอย่างมีวิจารณญาณ เช่น กิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ทำให้นักศึกษาสนใจและกระตุ้น ให้เพิ่มความอยากรู้อยากเห็นเชิงวิชาการของผู้เรียน การจัดกิจกรรมและแผนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดมีคุณลักษณะที่ชอบ ค้นหาความจริง และเกิดความเชื่อมั่นในการคิดอย่างมีวิจารณญาณของตนเอง 3. ควรส่งเสริมด้านการจัดการเรียนการสอนของผู้สอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการเรียน ในชั้นเรียนให้มีบรรยากาศที่ทำให้นักศึกษาร่วมกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการคิดอย่างมี วิจารณญาณ และกระตุ้นให้มีความกระตือรือร้นต่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้การเรียนเกิด การคิดอย่างมีวิจารณญาณ ครับ กลุ่มของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ